สวัสดีครับพี่ๆนานานักตกปลาทุกท่าน วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยครับ ชิงหลิวลั่นทุ่ง วันนี้เรามาอยู่กันที่หมายแม่น้ำเหมือนเดิมครับ หมาย สะพานท่าประชุมครับนะ วันนี้ก็มาเช้าหน่อยครับ แต่ตอนนี้ก็สายแล้วกว่าจะจัดแจงอะไรเสร็จ ครับไปติดตามชมกันเลยดีกว่าครับนะว่าวันนี้เราจะได้ปลาไปทำข้าวกันกี่ตัวครับนะ ไปชมกันเลยครับ มานี่แล้วนี่ สวิงไม่ได้วิ่ง ไปแล้ว
ไม่ทัน
มาพ่นน้ำใส่ชุดวีน
จับปั๊บมันรู้นิ่งกึ๊บ ปล่อยปั๊บกระดิกกึ๊บ
ไม่ได้แดกกูหรอก
เออตึ๊กตึ๊กเลย
แต้มแรกครับนะ ตะเพียนหางแดง
มาแล้วอะไรกวน
โอ้ อันนี้ต้องนานไม่รู้ว่าปลาอะไรกวนรู้แล้วครับว่าปลาอะไรกวน <laughs> ไปชมกันต่อเลยครับนะ
น้ำวน
ไอ้นินด้วยเหรอกินต่อผักโขม ที่ช้อนไปดิ มันเค็ม
ถึงเหรอ โอ้
ช้อนเบาๆระวังมันหลุด ขี้เกียจลงน้ำ น้ำหมุน
เป็นเรื่อง
อะไรที่จะผักโขม มาอีกแล้ว
มาแล้ว
ครับนะด้านที่สองครับ ตะเพียนหางแดงเหมือนเดิม เกี่ยวกุ้งครับนะ
ไอ้ตัวนี้แหละกวน หลุดไปให้กลับก่อนไหม
ครับนะ ผู้ก่อกวนครับ ปลาซิว ทั้งวันเลยครับ What the fuck? ลากคันซะแรงเลยนะ
เอามันจะหลุดตาไหมน่ะ
ไป มันหลุดตาดิเอาไม่ไปอีก ที่ดูตัวกับตาก็รู้ ครับไปดูกันครับนะ ตัวครับนะเพียนหางแดง ไปชมกันต่อแล้วนะ
โอ้โห ไม่ทันนะ
จับคันอยู่ไหม
มาแล้วมาแล้ว
อะไรวะโอ้โหใสสวย
โอ้โห
ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ด้วยอ่ะ
ยกเลยยกเลย
โอ้ย
ไปไกลไปไกลเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
นี่ครับนะ เพียนสวยครับนะ ไซสวยครับนะ ได้ครับนะ
มาสามผมว่ะ มา มาว่ะมาว่ะ
ปลากินไก่เว้ย ครับนะ
ลูกแมงหมานปลาดุกจริงว่ะ
ปลาดุกไซสวยครับ
หลังไม่หลังเลย
ไปตามชมกันต่อเลยครับนะ ครับนะ ระวังไซสวยครับอีกตัว ไปติดตามชมกันต่อเลยครับนะ กุ้งแน่นอนเลยมา
ว้า
ครับนะ
มังครับกำมัง
กำลังใช้สวยครับนะ โอ้หายไปได้แต่ละตัวครับนะวันนี้ แล้วแต่ได้ตัวครับ ไปตามชมกันต่อเลยครับนะ เอาละครับนะ วันนี้ก็ถึงเวลาที่สุดของวันแล้วนะครับ เหนื่อยจริงครับวันนี้ ตอนช่วง4 โมงก็มีฝนตก ครับนะ แล้วปลาก็เงียบวันนี้ก็พอได้ตัวครับนะ มาดูดีกว่าว่าเราได้ปลากี่ตัวครับ นี่ครับนะ มีตะเพียน ตัวหนึ่งกระมัง2ตัว ปลาดุกตัวหนึ่งครับ แล้วก็ปลาเล็ก2-3ตัว พอได้กับข้าวเย็นอยู่ครับนะ ถ้าใครดูถึง EP 3แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ